Welcome to Sky Plants. Wow!
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนนะพี่ป้อม
เราอยู่ที่อ่างานที่เทอร์มินอลนะคะ
ใช่คือวันนี้มาดูแล้วแบบเออผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันน่าสนใจมาก คืออะไรคะคุณพี่ค่ะช่วยแนะนำที
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า PAFCAL นะคะ
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นค่ะก็คือเป็นวัส
ค่ะ
อืม
เป็นวัสดุทดแทนดินนะคะ
อ่าค่ะ
ก็คือสามารถใช้ทดแทนดินปลูกในการปลูกได้เหมาะสำหรับการปลูกอ่าไซส์เล็กนี่เหมาะสำหรับการปลูกอนุบาล
อืม
หรือไม่ก็คือปลูกไว้สำหรับพืชที่ต้องการอยู่ในร่ม
อืม
อ่าเพราะว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างพรีเมียมนิดนึงอะค่ะ
ค่อนข้าง
อ
ค่ะแล้วก็
พรีเมียม
่า
มีอายุการใช้งานได้สิบปีนะคะ
<chuckles>
สิบ
อ๋อ
ค่อยๆย่อยสลายไปตามธรรมชาติไม่มีสารเคมี
ปี อ่า
มีปุ๋ยอยู่ในตัว
ตัวนี้นี่คือผลิตจากอะไรนะคะ
เอ่อกรรมวิธีทางเคมีของเขาอะค่ะ
อ่า
อืมแต่เป็นธรรมชาติไหมคะแบบอ๋อ
ใช่ค่ะธรรมชาติค่ะ
อ่าเพื่อให้เขาอยู่ทรง
สามารถกินได้ค่ะทาง creator คนที่ผลิตเขาก็ยังเอ่อที่เป็น
<chuckles>
ว้า
คนญี่ปุ่นด็
ว
อย่างอย่างเช่นเออบบ้านที่มีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงเนาะ
อกเตอร์ก็กินได้ ใช่ค่ะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อ
เออ
อ่าแล้ววิธีการใช้ล่ะคะคุณพี่ค่ะใช้ยังไงคะสำหรับเจ้าตัวนี้
ค่ะ ลักษณะก็คือจะมีอ่าทั้งหมดเนี่ย PAFCAL จะมีสามไซส์ก็คือ
ค่ะ
ไซส์หนึ่งไซส์สองแล้วก็ที่เป็นไซส์ใหญ่ในนี้
ไซส์ใหญ่ อ่า
ไซส์ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเอาอ่า PAFCAL ใส่น้ำนะคะขึ้นอยู่กับพืชที่เราปลูกถ้าพืช
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องการน้ำเราก็แช่ไว้จนฉ่ำน้ำได้
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าพืชที่ไม่ต้องการน้ำเช่นแคคตัสก็ให้มันมีน้ำนิดนึงเราก็เอาต้นไม้ของเราใส่ได้เลย
ค่ะ
ตรงนี้เราฉีกออกได้นะคะแล้วก็ค่อยหาอะไรมารัดด้วยก็ได้เ
เออ อ๋อ
อ่
อ๋อ
พื่อให้ต้นไม้
า
นี่
เขาอยู่ได้แล้วก็วางทิ้งไว้ค่ะ
เออ
ค่ะ
หนึ่งถึงสองวันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์รากเขาจะครอบคลุมแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแบบเนี้ยค่ะเราจะต้องใช้ปุ๋ยไหมคะหรือว่าเออเราใช้ปุ๋ยน้ำให้เขาดูดปุ๋ยน้ำไหมคะหรือไม่ต้อง
อืม
เอ่อ
ใช้เลย
ลักษณะของ PAFCAL เนี่ยคือเขามีปุ๋ยพร้อมอยู่ในตัวอยู่แล้วเหมือนดินทั่วไปเลย
อ๋อ
ซึ่งฉะนั้นเนี่ยเราเราเอ่อเราจะไม่ค่อยอยากให้ใช้ปุ๋ยเพราะว่าเขาจะโตเร็วจนเกินไป
อ๋อ
เพราะว่าลักษณะก็ด้วยลักษณะของมันก้อนค่อนข้างเล็กเราเลยใช้ปลูกเป็นพืชในอาคารมากกว่าเพื่อให้เขาอยู่สวยคงทนนานไปกับเราอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะแบบเนี้ยนะคะไฟว่าเหมาะเหมาะกับแบบการแบบปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเยอะแบบว่าอยู่ในเอ่อออฟฟิศหรือว่าคอนโดใช่เนื่องจากอะไรคะคุณพี่
ใช่ค่ะ ออฟฟิศใช่คอนโดใช่ค่ะ
เนี่ยคือแบบว่าเห็นไม่พี่เห็นพี่เขาใส่อย่างนี้ปุ๊บ
ป้อม อ่า
แล้วก็มาปลูกกับดินก็ได้
ได้ค่ะ
อา
นี่แบบนี้ดู
เอาใส่ไปในดินนะเดี๋ยวไปดูทางนู้น
ใส่ไปในดินก็ได้
อาแต่คือแบบเนี้ยมันเหมาะก็คือหนึ่งสมมุติว่าเรามีแค่ต้นสองต้นเราไม่อยากซื้อวัสดุปลูกเยอะพี่
ใช่ แล้วดูเก๋ด้วยนะ
ใช่
<chuckles>
พี่ก็แค่มีเจ้าตัวเนี้ยอันเดียวแล้วพี่ก็วางอะ
ตอนนี้เออ ใส่
ก็ปลูกได้แล้วพี่ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรเลยอันเนี้ยหนูหนูสนใจแล้วหนูก็จะซื้อไปด้วยนะเพราะว่า
เออ อืม
อืม
มันน่าสนใจมากเพราะบางทีอะเราไม่ดวกในการแบบว่าผสมวัสดุปลูกณตอนนั้นอะไรยังไงก็มีเจ้าตัวนี้
เออ อืม
ค่ะก็อย่างค่ะ
เราก็พกพาได้
สมมุติว่าต้นถ้าต้นไม้ตายนะคะเราก็เพียงแค่นำต้นไม้ออกนะคะแล้วก็นำดินของเราไป
ค่ะ
ใช้ต่อได้อีก
ตากแดดแล้วก็เป็นมาใช้เป็น reuse ได้อีกค่ะ
อ๋อด
อ๋อสิบีปีแม่สิบ
ค่ะก็จึงไม่ต้องไม่ ไม่ต้องเปลืองเลยค่ะ
แพ็กเกจน่ารักด้วย
โอเคค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น PAFCAL ที่เราทำไว้ไว้โดยเฉพาะแต่ถ้าเราไม่ต้องถ้าเราไม่มี PAFCAL ลักษณะนี้นะคะเราก็ใช้ PAFCAL เล็กๆเนี่ยค่ะมาทำมาต่อกันเป็นเป็นโมเดลมันเป็นเป็นโมดูลอะค่ะต่อกันสัก สิบ อันอย่างนี้ก็จะได้ออกมาเพื่อเป็นแท่งสวยๆแล้วก็เอาแขวนได้ตกแต่งอีกแบบหนึ่งได้ด้วย
อ่า อ่าโอเคอ่ะค่ะถ้าใครสนใจค่ะถ้าไม่สะดวกมาที่งานนะคะเราจะติดต่อคุณพี่ได้ช่องทางไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เราจะมีทาง Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ ไอ จี ให้ติดตามได้เลยค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะขึ้นไว้นะคะเพราะว่าเออในนั้นก็จะมีถ้ามีข้อสงสัยอะไรเงี้ยก็จะสามารถมีเอ่อแอดมินตอบคำถามใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะใช่ค่ะต่อได้ตลอดเวลาค่ะ
อ่าค่ะ อันนี้เราก็พามาดูแบบผลิตภัณฑ์ดีๆใหม่ๆเนาะพี่ป้อมเนาะที่แบบเก๋ๆ
อาเลิศค่ะ เก๋มากเก๋มากทุกคน
ใช่ ในสมัยปัจจุบันอย่างนี้เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้ถ้าเราไม่สะดวกอะไรแบบว่าพวก
อืม
ถ้ามะพร้าวสับขุยมะพร้าวมันแพงขึ้น
ใช่ใช่
<laughs> กระถางแพงขึ้นเออ
เออ แบบนี้ เออแบบนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับสายปลูกเนาะ
ใช่ ใช่แล้วมันก็แบบว่าเหมือนสะสะสะดวกสะอาดอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่คอนโดเล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะ
อืม เออโอเค
โอเค
วันนี้ต้องขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ที่แบบ
ค่ะ
ค่ะ
ทำผลิตภัณฑ์ดี
ขอบคุณค่ะ
ๆ แบบนี้มานะคะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะคะอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันนะคะ
โอเค
ค่ะไปค่ะขอบคุณค่ะ